ก็มีประเด็นที่น่าจับตามองในวงการ e-sport อีกแล้ว เมื่อนักแข่งเกม Mobile Legends ดันรับงานแข่งซ้ำซ้อนกันที่ทีมตัวเองจะเข้าแข่งขันใน Esports World Cup ที่น่าปวดหัวสุดๆ ก็คืองานที่รับซ้อนเนี่ยดันเป็นการโปรโมทเกม MOBA เหมือนกันด้วย งานนี้เล่นเอาทีมของตัวเองโดนแบนเลยทีเดียว และเรื่องราวสุดวายป่วนในครั้งนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ สาม รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย โดยเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่ทาง Mobile Legends Esport ได้ออกมาประกาศว่า พวกเขาได้ทำการอัปเดต line-up ทีมที่จะเข้าแข่งขันในรายการ เอ็ม เอส ซี สองพันยี่สิบห้า อันเป็นรายการส่วนหนึ่งของ Esports World Cup ใหม่อีกครั้ง เพราะว่ามันดูเหมือนว่ามีผู้เล่นบางคนทำผิดกฎกติกาการแข่งขัน และนโยบายการแข่งของมูนตานผู้ให้บริการเกม Mobile Legends นั่นเอง ซึ่งผู้เล่นคนดังกล่าวก็คือฮูนและก็โมบาเซนสองผู้เล่นจากทีมโซอีสปอร์ตและกฎที่พวกเขาทำผิดนั้นก็คือ การห้ามผู้เล่นในทีมที่เข้าแข่งขันไปร่วมกิจกรรมใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับ MOBA คู่แข่งโดยตรง ตัวอย่างก็เช่น การไปแข่งขันในเกมอื่น ระหว่างที่ทีมยังไม่ได้แข่งขัน Mobile Legends การไป stream รวมไปถึงการโปรโมทเกม MOBA คู่แข่งอีกด้วย แน่นอนว่ามันก็เป็นกฎสามัญทั่วไปที่มันเกิดขึ้นอยู่ในวงการ e-sport ปัจจุบันอยู่แล้ว แต่ก็มีให้เห็นอยู่บ้างที่นักกีฬา e-sport บางคนสามารถไปแข่งเกมอื่นได้ ในระหว่างที่ไม่มีการแข่งขันเกมหลัก ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงของทีมที่พวกเขาสังกัดกันอยู่ รวมไปถึงกติกาของมูนตันอีกด้วย ทีนี้สำหรับตัวของฮูนแล้วก็โมบาเซนพวกเขาเนี่ยก็เป็นนักกีฬา e-sport ของเกม Mobile Legends และกฎเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าห้ามไปแข่งขันกับเกมอื่น ที่นับว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Mobile Legends แต่ทว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ดันรั้น และเข้าไปรับงานโปรโมทเกมอย่าง Honor of King หรือว่า อาร์ โอ วี ที่เรารู้จักกันดีในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามทางด้านของมูนตันเอง พวกเขาเนี่ยก็เฝ้าดูพฤติกรรมดังกล่าวมาเป็นเวลานาน และพวกเขาก็เคยออกมาเตือนผู้เล่นทั้งสองคนแล้วว่าห้ามทำพฤติกรรมดังกล่าวอีกนะ ไม่งั้นจะโดนลงโทษที่รุนแรง แต่ว่าผู้เล่นทั้งสองคนก็ยังฝ่าฝืน และที่หนักไปกว่านั้นก็คือมูนตันเตือนผ่านต้นสังกัดแล้วด้วย แต่ต้นสังกัดก็เมินเฉยกับคำเตือนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วทางด้านของฮูดและก็โมบายเซนก็เลยถูกตัดสิทธิ์แม้แข่งขันในรายการ เอ็ม เอส ซี สองพันยี่สิบห้า การที่ผู้เล่นในทีมโดนตัดสิทธิ์สองคนแบบฉับพลันแบบนี้ มันก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ของทีมโซย่ำแย่ลงไปอย่างมาก เพราะว่าพวกเขาได้ทำการล็อก roster ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อที่นั้นพวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่น หรือว่าหา stand-in มาลงแข่งขันแทนได้ และแม้ว่าจะมีการผ่อนปลนเป็นกรณีฉุกเฉินจากทางมูนตานทว่ากรณีที่เกิดขึ้นกับทีมโซนั้นมันไม่สามารถผ่อนปรนได้ เพราะว่าการโดนตัดสิทธิ์ในครั้งนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่สามารถหลีกเลี่ยงได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าหากพวกเขาเชื่อฟังการตักเตือนของมูนตัน ซึ่งเมื่อไม่สามารถเข้าแข่งขันได้ มันก็เลยทำให้ทีมอันดับรองลงมาอย่างทีมอย่าง Area เจ็ดสิบเจ็ด ได้เข้ามาเสียบในตำแหน่งของทีมโซแทน แต่อย่างไรก็ดี เรื่องที่เราเล่ามาจนถึงตอนนี้ มันก็เป็นมุมมองแค่ทางมูนตันเท่านั้น ทีนี้เนี่ยเรามาดูของมุมมองทางฝั่งของทีมโซกันบ้าง โดยทีมโซได้สิทธิ์เข้าแข่งขันในรายการ เอ็ม เอส ซี เป็นที่เรียบร้อยก่อนหน้า ซึ่งในระหว่างที่ไม่มีการแข่งขันใดๆของเกม Mobile Legends ผู้เล่นตัวปัญหาในทีมทั้งสองคนก็ได้ไปทำข้อตกลง รับงานโปรโมทเกม HoK ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน อย่างไรก็ดีในวันที่ สิบห้า หรือวันที่ สอง ของการเซ็นสัญญาไปแล้ว ทาง Mobile Legends ก็ได้ออกมาเตือนว่าห้ามผู้เล่นทั้งสองคนโปรโมทเกม HoK โดยเด็ดขาด ซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการเตือนที่ช้าไป เพราะว่าทั้งสองได้เซ็นสัญญาไปแล้ว นี่ก็เลยพวกเขาถูกผูกมัดด้วยสัญญา และก็ต้องดำเนินการโปรโมทแคมเปญของ HOK ต่อไป และแล้วหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็เลยโดนตัดสิทธิ์จากทาง เอ็ม เอส ซี และอดไปแข่งขันในทัวร์ดังกล่าว ทว่าสิ่งที่ขัดใจเลยก็คือ rulebook ของการแข่งขันที่มีการปล่อยออกมาในภายหลัง มันก็ได้มีการระบุว่ากติกาในการแข่งขันจะมีการเริ่มบังคับใช้ในวันแรกของการแข่งขันวันแรกเป็นต้นไป ซึ่งมันก็ควรจะมีการบังคับในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ไปจนถึงวันที่ สอง สิงหาคมสิ ซึ่งการรับงานของผู้เล่นทั้งสองคนเกิดขึ้นก่อนที่กฎในสัญญาจะมีการบังคับใช้ นี่ก็เลยไม่เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากสำหรับทีมโซล เพราะว่าถ้าหากแปลสัญญาบนกระดาษแล้ว มันก็คือผู้เล่นทั้งสองคนที่โดนตัดสิทธิ์ไปเนี่ยไม่ได้ละเมิดกฎใดๆในช่วงเวลาที่กฎบังคับใช้เลยด้วยซ้ำ แต่ทำไมกฎที่ควรใช้ในวันที่เริ่มทัวร์นาเมนต์กลับมีการลงโทษย้อนหลัง และอยู่นอกเหนือเวลาจากที่กติกากำหนดได้กันล่ะ ทางหน้าของทีมโซก็บอกว่าพวกเขาได้มีการปรึกษากับทีมกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างรอบคอบแล้ว พวกเขาถึงได้อนุญาตให้ผู้เล่นทั้งสองคนรับงานนอกได้ อย่างไรก็ตามฐานะของมูนตานก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้เอาไว้ว่าช่วงวันที่ สิบ กรกฎาคมจนถึง สอง สิงหาคมนั้น มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่กฎกติกานี้มีผลบังคับใช้ แต่มันเป็นเพียงการระบุว่ากฎนี้ใช้กับทีมใดบ้าง และดุลพินิจของพวกเขาก็ถือเป็นที่สิ้นสุด ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นการแถลงที่แปลกมาก เพราะว่าถ้ามูนตานระบุออกมาเช่นนี้แล้ว มันก็หมายความว่าพวกเขาจะตีความหรือว่าบังคับใช้กฎยังไงก็ได้ หรือว่าเมื่อไหร่ก็ได้ แม้กระทั่งย้อนหลังก็ตามนอกจากนี้พวกเขายังอ้างอีกว่าใน rulebook มีกฎที่ระบุว่ามูนตันสามารถลงโทษทีม หรือว่าผู้เล่นใดก็ตามที่ทำลายผลประโยชน์ของ เอ็ม เอส ซี หรือว่ามูนตันได้ โดยไม่ให้คำจำกัดความชัดเจนว่าคืออะไร ผลประโยชน์ที่พวกเขากล่าวถึงกันแน่ หลังจากที่เรื่องของการถูกตัดสิทธิ์เกิดขึ้นกับทีมโซอีสปอร์ต ทางต้นสังกัดเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ พวกเขาพยายามยื่นอุทธรณ์กับทางมูนตัน เกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น พร้อมกับมีการจ้างทนายความและทีมกฎหมายให้เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้อีกด้วยและแม้ว่าจะมีการเจรจาต่อรองกับทางมูนตานด้วยข้อเสนอต่างๆนานา แต่ว่าทางมูนตานก็ปฏิเสธการยื่นอุทธรณ์ของทีมโซอีสปอร์ต พร้อมกับยืนยันคำตัดสินเดิม อย่างการตัดสิทธิ์ไม่ให้เขาแข่งขันได้ สิ่งที่แย่กว่านั้นก็คือ Seoul Esport ระบุว่าพวกเขาไม่เคยได้รับ rulebook ของ เอ็ม เอส ซี อย่างเป็นทางการให้เซ็นรับทราบหรือว่าตกลงร่วมกัน หรืออธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือ มันไม่มีข้อตกลงทางกฎหมายใดที่ผูกมัดพวกเขาเอาไว้เลย แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ถูกตัดสิทธิ์ในการแข่งขัน และภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงต่อมา มูนตันก็ได้ต่อทีมรองแชมป์เพื่อเข้าแข่งขันแทนทีม Seoul Esport ในทันทีแน่นอนว่าการรับงานนอกอาจจะเป็นเรื่องที่ยังกังขากันอยู่ว่ามันผิดจริงหรือไม่ แต่ก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งสำหรับลีกใน เอ็น เอ ว่าเกม Mobile Legends ในภาคดังกล่าว มันเหมือนกับเป็นภูมิภาคลูกเมียน้อยยังไงอย่างนั้น ในขณะที่หลาย ๆ ประเทศมีโปรลีกเป็นของตัวเอง พร้อมกับสวัสดิการให้กับทีมต่างๆ สามารถสร้างสถานภาพทางการเงินที่คล่องตัวได้ ยิ่งไปกว่านั้นการแข่งขันในภาค เอ็น เอ ส่วนมากก็มักจะไม่ค่อยมีเงินรางวัลให้สำหรับผู้ชนะ แต่จะได้เป็นเพชรในเกมแทน ซึ่งแน่นอนเพชรในเกมมันก็ซื้อข้าวกินไม่ได้ ที่น่าเจ็บใจและเหมือนเป็นลูกเมียน้อยที่สุดเลยก็คือ การที่ไม่ค่อยได้รับสิทธิ์หรือว่าคำเชิญในการเข้าแข่งขัน e-sport ของเกม Mobile Legends ในระดับนานาชาติ ซึ่งการแข่งขัน เอ็ม เอส ซี อันเป็นส่วนหนึ่งของ Esports World Cup มันก็กลายเป็นตัวเลือกเดียวสำหรับทีมจาก เอ็น เอ ที่สามารถคว้าเงินรางวัลแบบจริงจังกลับบ้านได้ และทีมโซผู้ได้แชมป์ภูมิภาคมาแล้ว ดันโดนตัดสิทธิ์ มันก็เลยน่าเจ็บใจไม่น้อย ทีมโซไม่ได้โกงการแข่งขัน พวกเขาสู้ในการแข่งขันอย่างเต็มที่ แถมยังเคารพกติกาที่ระบุในกระดาษทุกตัวอักษร แต่ก็โดนแบนไม่ให้เข้าแข่งขันในครั้งนี้ มันเหมือนกับเป็นการที่มูนตานตีความกฎของตัวเองใหม่แล้วบังคับใช้กฎอย่างไม่ยุติธรรม ภูมิภาคนี้มูนตันแทบไม่ได้เข้ามาดูแล และให้ความช่วยเหลือผลักดัน e-sport ให้มันดำเนินไปได้ แต่พวกเขากลับเลือกที่จะบังคับใช้กฎอย่างเคร่งครัด เหมือนกับภูมิภาคหลักๆเสียอย่างนั้น นี่ยังไม่รวมถึงการที่ทีมโซต้องลงทุนเตรียมตัวสำหรับการแข่งขัน เอ็ม เอส ซี และ Esports World Cup ที่กำลังจะมาถึงด้วยการบินไปแคมป์ฝึกซ้อมในประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งความมุ่งมั่นและความพยายามฝึกซ้อมนี้ก็กลายเป็นความสูญเปล่าที่น่าเสียดายเป็นอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้นแล้ว ฟายชิคเก้นหนึ่งในสมาชิกของทีมโซก็ได้มีการออกมาเล่าเรื่องราวทั้งหมด โดยบอกว่ามันเป็นการบูลลี่จากทางมูนตานที่ปฏิบัติกับพวกเขาอย่างไม่ยุติธรรม โดยมูนตานบังคับใช้กฎย้อนหลังก่อนที่กติกาจะมีการบังคับใช้เสียอีก ที่น่าหนักใจกว่านั้นเลยก็คือทีมไม่ได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนตัวผู้เล่น ด้วยการหาผู้เล่นคนอื่นจากในอเมริกาเหนือเข้ามา stand-in แทน ทั้งๆที่ทาง อี ดับเบิลยู ซี และ Tencent พยายามเจรจาไกล่เกลี่ยให้เรื่องนี้สามารถจบลงได้ด้วยดีและแท้ๆฝ่ายชิคเก้นบอกว่าในตอนนี้ทีมรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ที่ความพยายามของพวกเขาต้องสูญเปล่า และแม้ว่าโซเชียลจะช่วยเหลือรวมไปถึงพยายามจะ call out เรื่องนี้ให้เกิดความยุติธรรม แต่ก็ดูเหมือนว่าแสงสว่างเนี่ยมันจะริบหรี่เสียเหลือเกิน แต่แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นตัวของฟาชิเก้นก็ได้บอกว่าเขาเรียกร้องมูนตานให้ปรับปรุง rulebook ให้มันชัดเจนกว่านี้ และขอให้พิจารณาการอุทธรณ์ของพวกเขาใหม่อีกครั้ง พร้อมกับเรียกร้องให้แฟนคลับติด แฮชแท็ก we want Seoul back อีกด้วย แน่นอนประเด็นดราม่ามันก็ยังดำเนินอยู่ และการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับทีมโซลก็ยังดำเนินต่อไปในโซเชียล แต่ก็ดูเหมือนว่าทางมูนตันจะไม่ได้สนใจกับเรื่องนี้ พร้อมกับยืนยันคำตัดสินว่าทีมโซลเนี่ยถูกตัดสินจากการแข่งขันไปแล้วนะ ซึ่งมันก็เป็นการตัดสินที่ฟังดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยยุติธรรมสักเท่าไหร่เลยว่าไหมล่ะครับ และเพื่อนๆล่ะมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ซึ่งมูนตันก็เคยมีประเด็นกับ League of Legends มาก่อนหน้านี้ จนถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียว และเรื่องราวมันจะมีที่มาที่ไปอย่างไร เพื่อนๆก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ